ครับร้านไชยชนะจังหวัดจันทบุรีครับวันนี้เราจะมาแนะนำสินค้า อีก2ตัวที่อยู่ในความสนใจของผู้รักสุขภาพนะครับผมนั่นก็คือ เครื่องคั้นน้ำส้มมือโยกนะครับผมมือโยกนะฮะมือโยกก็คือมือโยกไปนี่เรียกมือโยกนะฮะตัวใหญ่ตัวเล็กครับผม นะครับผมนะตัวถังเป็นสแตนเลสตัวรองเป็นสแตนเลสทั้งเครื่องครับ อันนี้เป็นเครื่องคั้นน้ำส้มรุ่นใหม่ คือเหมาะสำหรับว่า คุณลูกค้าที่รักสุขภาพ อยากจะกินน้ำส้มคั้นแต่ไม่อยากออกไปซื้อตามร้านค้าที่เขาขายตามริมถนนสกปรกหรือเปล่า คั้นส้มมาแล้วผสมน้ำด้วยหรือเปล่าส้มสดแท้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับผม เราก็จะต้องมา ทำทานกันเองทำทานกันเองเราต้องมีตัวช่วยนะฮะ ไอ้คั้นจะไปใช้นะไอ้คั้นส้มแบบที่แม่ค้าเขาใช้แบบเก่าที่โยกลงไปอันนั้นมันก็จะเหม็นเปลือกเพราะว่าเวลาเขาไอ้คั้นส้มแบบเก่าเนี่ยมันต้องลงไปทั้งเปลือก แม่ค้าคงไม่ไปแกะเปลือกส้มออกแล้วเฉพาะลูกส้มใส่ไปมันเสียเวลาคุณลูกค้าก็คงไม่ทำอย่างนั้นเพราะมันจะคั้นส้มกิโลมานั่งแกะเปลือกก็หมดเวลาแล้วนะฮะ รุ่นนี้แก้ปัญหา เปลือกส้มที่จะมีกลิ่นขมหล่นลงไปในส้ม ก็คือเปลือกจะอยู่ด้านบนแล้วใช้ตัวนี้กดลงไปที่เปลือกเหมือนเราเอามือกด นะแต่เป็นแรงกลก็คือว่ามันจะสามารถคั้นได้เร็วกว่าแบบเก่านะครับผมมีด้วยกัน2รุ่นนะฮะอันนี้รุ่นเล็กอันนี้รุ่นใหญ่ รุ่นเล็กก็เหมาะสำหรับ คุณลูกค้าที่ว่า เรียกว่าไปใช้ทำกินตามบ้านดีกว่า ทำขายนี่มันก็จะเล็กไป นะทำขายนี่แหมมันก็จะ ยังไม่เหมาะ ทำขายต้องตัวนี้ตั้งโชว์ไว้หน้าร้านเลยลูกค้ามาถึงกดพวกใส่แก้วใส่เครื่องปั่นหรือว่าจะแบบต้มสดๆ ก็แล้วแต่คุณลูกค้าจะไป สรรหาวิธีการเอาเองนะครับ วันนี้เราจะสาธิต การคั้นส้มให้ดูว่าเครื่องรุ่นใหม่เนี่ยคั้นแล้วเป็นยังไงนะครับผมส้ม ก็หาได้ทั่วไปนะฮะในห้างก็เยอะแยะนะฮะตามโมเดิร์นเทรดมีส้มขายเยอะแยะ แล้วตอนนี้ส้มราคาถูก โลนึงอยู่ในช่วง range ราคาระหว่าง40ถึง50ถึง60 บาท นะฮะไม่ใช่โลเป็นร้อยนะฮะจึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการที่เราจะทำน้ำส้มทานเอง นะฮะซึ่งจะได้ความสดสะอาด นะฮะ ไม่เจือปน นะครับแล้วส้มก็มีคุณภาพส้มแบบนี้เขาไม่คั้นขายตามร้านแล้วครับราคาสูงเกิน แต่ที่ซื้อมาเนี่ย50 กว่าบาทต่อ1โล นะครับผมเอาละครับเราจะลองด้วยตัวเล็กก่อนนะครับตัวเล็กก็คือใช้ตามบ้าน นะครับผมนี่นะฮะ ก็คือ ส้มเราหั่นมาแล้วล้างเรียบร้อยนะฮะ โยกขึ้นมาคว่ำลงไป นะครับผม นี่นะครับผม นี่คว่ำกดลงไปเลยมันจะมีถ้วยร้อยเสร็จเลย นะครับผมนี่นะฮะไว้ตรงกลางนะฮะ นี่อันนี้ครอบลงไป แล้วก็กดลงไปเลยเนี่ยครับผม จบเกม นี่นะไม่มีการกระเด็นนะฮะกดได้เลยนะฮะไม่มีกระเด็นเพราะว่าไอ้ตัวฝาเนี่ยมันปิดหมดเลย คั้นเนี่ยคั้นได้สุดๆเลยนะฮะ เนี่ยเอาขึ้น แต่ทีนี้คุณลูกค้าจะไม่เห็นน้ำส้มที่เราคั้นออกมานี่นะฮะเราจะเทใส่แก้วให้ดู นะครับนี่นะครับ เนี่ย ส้มสดๆเลยนะฮะสีสันเนี่ยส้มสายน้ำผึ้งนะครับผมนี่นะฮะ อันนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกเหมาะสำหรับใช้ตามบ้านเพราะว่า ตัวนี้มันไม่เด้งขึ้น นะต้องเอามือโยกเองนะฮะไม่เหมือนตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่นะครับผมจะลองตัวใหญ่ให้ดูนะครับผมตัวใหญ่นะครับผม คุณลูกค้าดูนะครับผมนี่นะผมจะตั้งให้มันตรง ส้มใส่นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับกดลงมานะฮะให้มันอยู่ตรงกลางนี่นะ ฮะเปลือกจะอยู่ด้านบนนะครับผมนี่ฮะเห็นไหมนี่ยังไม่กดนะฮะ เอามือจับตรงนี้สำหรับ เราต้องการความรวดเร็วนะฮะกดเลยครับ เห็นไหมฮะออกมาแล้วน้ำส้ม เนี่ยปล่อยเด้งขึ้นเลย โยนทิ้งอ้าวใส่ใหม่ แบบลูกค้ากำลังรอลูกค้ากำลังรออ้าวใส่เข้าไปเลย อ้าวกด เห็นไหมฮะออกมาเลยนี่นะฮะออกปล่อยอ้าวโยนทิ้ง นี่นะฮะใส่ได้เลยมันจะรวดเร็วนะถ้าคุณลูกค้าที่ขายส้มอาจจะทำคล่องกับผม ผมไม่ค่อยได้เคยทำเพิ่งทำครั้งแรกนี่นะฮะ เนี่ยเอามือที่จับไว้เพื่อความถนัดนะฮะ แล้วก็เอามือขวาเนี่ยนะฮะกดลงไปเลยฮะกดธรรมดา ไม่ต้องออกแรงมากเลยครับไม่มีการกระเด็นเข้าหน้านะฮะไม่มีฝาปิดเรียบร้อย นะครับผม เวลานั้นปล่อยเลยฮะมันเด้งขึ้นไปเองนะฮะ นี่นะครับผม เนี่ยแล้วอันนี้เราก็เอาไปทิ้งนะฮะเรียบร้อยนะฮะเนี่ย น้ำส้มแท้ๆนะส้มสดเลยนะครับสายน้ำผึ้ง นะฮะใส่เกลือนิดนึงทานได้เลยแช่เย็นหรือจะไปผสมกับน้ำเชื่อมปั่นเป็นน้ำส้มปั่นก็ได้ โดยใช้เครื่องสมูทตี้ของเราปั่นละเอียดเนียนเลยนะครับผม ได้เลยนะครับซื้อได้2อย่างเลยคือเครื่องสมูทตี้กับเครื่องคั้นน้ำส้ม นะครับผมตอนนี้เราก็สาธิตจากของจริงให้คุณลูกค้าดูเลยว่า เครื่องคั้นน้ำส้มสมัยใหม่เป็นยังไงนะฮะ อันนี้ใช้ตามบ้าน จะโอเคเพราะว่าคั้นไม่เยอะ ขาย คั้นขายต้องตัวนี้นะฮะตัวนี้นะฮะจับได้นะฮะปล่อยแล้วมันเด้งขึ้นมันสะดวกมันรวดเร็ว นะฮะถ้าเป็น แม่ค้าที่ขายก็ตั้งไว้ที่ร้านเลย ลูกค้ามาก็ส้มเราแช่เย็นเตรียมไว้เลยพอลูกค้าสั่งก็ปุ๊บปุ๊บ แป๊บเดียวแก้วแป๊บเดียวแก้วฮะรวดเร็วนะฮะไม่ต้องไปใช้ไฟฟ้าให้มันเปลือง นะครับผม นะฮะก็อันนี้ก็ฝากสินค้า2ตัวนี้ไว้ให้คุณลูกค้าได้พิจารณาว่า ถ้าต้องการจะคั้นส้มต้องการจะทำผลไม้เพื่อสุขภาพ นะครับผมก็สนใจก็เบอร์ขึ้นอยู่หน้าเว็บครับโทรมากิ้งกัง สอบถามกันได้นะครับว่า รุ่นไหนเป็นยังไงอะไรนี่นะครับผมจะแนะนำให้ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ